มาดูย้อนหลังกันหน่อยนะครับคลิปนี้นี่ตั้งแต่ ภาคหนึ่งนะครับ ตั้งแต่ก่อนเป็นภาคเลยนะครับช่วงปี สองพันสิบแปด นะครับ ช่วงปี สองพันสิบแปด ตอนนี้ก็ ปัจจุบันก็ได้ทำคลิปตอนภาค ตอนนั้นนะครับภาคที่ผ่านมานะครับตอนนี้ก็ได้ละสังขารไปแล้วนะครับตอนนั้นนะ
ต้น
ก็เดี๋ยวผมจะ ย้อนคลิปให้เพื่อนๆดูไปเรื่อยๆนะครับ <coughs> ก็เป็นสรุปนะนี่คือสมัยนั้นเลยนะครับ ยังเป็นตอด้วนๆ เพิ่งจะเริ่มขึ้นทรง นะต้น ต้นปัจจุบันตอนนั้น <coughs> ที่ยังเหลืออยู่นะครับที่ยังไม่ตายก็เลี้ยงมาตั้งแต่เขียงหนึ่งเห็นไหมครับเนี่ยเขียงหนึ่ง นี่เขียงหนึ่ง คลิปนี้นี่ช่วงปี <coughs> คลิปนี้ภาคหนึ่งนะครับบอนไซ ขนาดใหญ่ภาคหนึ่ง นะครับช่วงสองปีที่แล้วนะครับสองปีที่แล้ว ภาคหนึ่งนะ แต่เดี๋ยวเรามาดูนี่ครับช่วงนั้น คือหลังจากที่ผมถ่าย ให้เพื่อนๆดูย้อนหลังอ่ะนะครับอันนี้ก็คือภาคปัจจุบันในคลิปนะครับในคลิปภาคหนึ่ง นะครับในคลิปภาคหนึ่งอันนั้นก็ตั้งแต่เขียงหนึ่งนะ นะครับก็ เริ่มพัฒนาการมี กิ่งหนึ่งนะครับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ นี่คือภาคหนึ่งนะครับช่วง สองปีที่แล้วนะครับวันที่เท่าไหร่ วันที่เท่าไหร่ <coughs> สองปีที่แล้ว การดู สองพันหก นะครับก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ เอามาให้กับเพื่อนๆได้ชม นี่ช่วง คือเลี้ยงเลี้ยงตอนะครับเลี้ยงต้นเนี่ยช่วงนี้ต้องปล่อยให้กิ่งฟูเลยประมาณนี้นะครับอันนี้คือภาคที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภาคที่สองกัน นะครับผมก็จะสรุปให้กับเพื่อนๆได้ชมนะครับก็ไม่ได้เก็บคลิปเก่าๆไว้ลบทิ้งหมดเลยนะครับก็เปิดใน YouTube นั่นแหละนะครับให้กับเพื่อนๆได้ชมอันนี้เป็นคลิปนี้เป็น ภาคที่สองนะครับย้อนหลังไปเมื่อนู่นแล้วครับหนึ่ง ปีที่แล้วนะครับหนึ่งปีที่แล้ว หนึ่งปีที่แล้วเป็นยังไงกันบ้าง อันนี้ใช้ใช้เน็ตโทรศัพท์นะครับ ก็เชื่อมต่อกัน กับคอมพิวเตอร์มันก็จะช้าๆหน่อย นี่เขียงสองนะครับ เขียงสอง ก็แต่ละคลิปแต่ละคลิปแต่ละต้นนะครับที่เราได้ ทำการสร้างนะครับ มันใช้เวลานะครับ ใช้เวลา นี่ไปซื้อมาจากนู่นนะ เพชรบุรีนะครับ เนี่ยนี่เป็นภาคที่สอง นะ ตอนนี้ก็ ตอนนี้ตายแม่ น่าเสียดาย ภาคที่สองมันเต้ากงเต้ากิ่งนะครับทำแก้ไขนะครับ สารพัดที่ที่เราจะทำกับบอนไซนะครับ หนึ่งปีที่แล้ว นะเพื่อที่จะได้ให้สวย ดัง ความตั้งใจนะครับของเรานะครับเพื่อนๆไปเดี๋ยวเราไปดูภาคที่สามกันต่อแล้วกันนะครับ ภาคที่สามนี่ก็ นะครับหนึ่งปีที่แล้วนะครับหนึ่งปีที่แล้วเหมือนกัน ก็เขียง เขียงต้นโอ้กว่าจะได้แต่ละเขียงนะครับเพื่อนๆโอ้โห นี่คือกิ่งหนึ่ง มันมีสองต้นนะครับคลิปนี้มันมีสองต้นนะครับที่ทำคลิปให้กับเพื่อนๆได้ได้ชม
ต้นต้นต้นใหญ่
แล้วก็
ไม่ วันนี้มาต้น
ทำกันแบบเขียงๆให้กับเพื่อนๆได้เห็นเลยนะครับว่าเขียงแต่ละเขียงอ่ะนะครับมันใหญ่แค่ไหน
หนึ่ง วันนี้ก็ เรื่อง
เข้าลงเข้าลวดก็ นะครับก็คือประมาณว่า
แล้วก็ตัดกิ่ง
นั่งตากแดดตากลมกัน
แล้วก็เข้าตรง
นะครับกว่าจะได้ไปแต่ละต้นแต่ละกิ่งนะครับทำกันไม่ใช่ แป๊บๆนะครับบอนไซนะครับแล้วบางต้นนะครับทำสวยๆนะครับขนาดลำกิ่งได้นะครับมันถึงได้ได้มีราคาแพงนะครับภาคนี้เป็นภาคที่สามนะครับผมย้อนหลังให้กับเพื่อนๆได้ชม นะครับเมื่อหนึ่งปีที่แล้วนะครับก็ตามตาม YouTube ที่เขาบอกนะครับ นะครับนี่เลยผมไม่ได้เช็ควันที่วันที่เท่าไหร่นะเขาบอกว่าหนึ่งปีที่แล้วนะครับผมก็มาคุยให้กับเพื่อนๆฟังเลยนะครับหนึ่งปีที่แล้ว มันนานนะครับ <laughs> นาน นะครับกว่าจะได้เรื่องได้ราวนะครับกิ่งก็ต้องบางช่วงบางจังหวะนี้ทาบกันแบบทุกจังหวะเหมือนกันนะครับกว่าจะได้เนี่ยไปเดี๋ยวไปดูภาคสี่กัน วันนี้ผมไม่ได้ ถ่ายให้ดูเป็นแบบต้นเต็มๆนะครับ ต้นเต็มๆทั้งต้นอะไรอย่างเงี้ย ให้เห็นความเปลี่ยนแปลงอ่ะนะในคลิปอ่ะ แล้วถ้าถ่ายภาพนิ่งเก็บไว้ก็น่าจะดีไม่ได้ถ่ายเก็บนะแต่เนื่องจากเราทำเป็นคลิป นะครับทำเป็นคลิปภาคหนึ่งภาคสองนะ แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆตามอยู่นะครับ ก็ ก็คงจะจำกันได้นะครับ มันเป็นยังไง นะครับ เดี๋ยวเราไปดูภาคสี่กันนะครับ เป็นยังไง ภาคสี่ก็ นะครับ ตั้งแต่ หกเดือนที่ผ่านมานะ หกเดือนที่ผ่านมา สำหรับต้นเอี้ยวต้นนี้ก็โอ้โห ได้ไปเยอะนะ นะครับ ได้ไปเยอะรายละเอียดกิ่งแขนง อะไรต่างๆนะครับ กิ่งหนึ่งได้ขนาดนะครับ เขียง เขียงหนึ่งเข้าไปนะครับ ทำแขนงหลังนี่ไม่ติดเห็นไหม มีการทาบเห็นไหมครับเนี่ย นะกว่าจะได้นะครับ แล้วก็เขียงทำแขนงหน้านะครับ กว่าจะได้แต่ละกิ่งนี่เขียงอีก เขียงไม่งอกเห็นไหมครับ ทาบอีกนะ นี่เขียงต้นนี่ นะครับ ช่วงเขียงต้นทาบต้น นะครับ เนี่ย กว่ามันจะได้อะนะครับ กว่ามันจะได้แต่ละเขียง แต่ส่วนไอ้ <coughs> ต้นแรกนี่ต้นแรกนะครับ ตามคลิปเลยเมื่อหกเดือนที่แล้ว นะครับ ต้นแรก เดี๋ยวไปดูซิ นะครับ ตามคลิปกันไป อ้าว ถ่าย ถ่ายไปไหนละพี่ ไปเรื่อยเลยนะ มัวไปคุยต้นนี้เฉยเลย มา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 คุยต้นนี้ต่อ <laughs> แน่ ไปต้นไกลนู่น มามามา นี่ต้นนี้ ต้นนี้ได้คือได้ขุดนะครับ ได้ขุดขึ้นกระถาง นะครับ ช่วงขุดขึ้นกระถางไอ้ต้นแรก นะครับ ต้นแรกก็อย่างที่เพื่อนๆได้ตามดูนะครับ มันไม่ค่อยจะกระชุ่มกระชวยสักเท่าไหร่ สุดท้ายเนี่ยต้นต้นเนี้ยต้นแรกอะนะครับ ซีมองเทงตาย นะครับ ละสังขาร นะครับ ส่วนนี้ต้นนี้ยังงามปลอดภัยนะครับ เนื่องจากยังไม่ได้ขุด นะครับ ยังไม่ได้ขุด เดี๋ยวขุดจะรู้เรื่อง <laughs> ขุด ขุดเมื่อไหร่นะรู้เรื่อง <laughs> แหมโชว์สวดทรงสรีระซะหน่อยนะครับ เปลือกหายไปหมดแล้ว อือหือ อันนี้ที่ภาค ภาคอะไร ภาคสี่นะครับ ภาคสี่นะครับ เมื่อหกเดือนที่แล้วเป็นไงครับ อือหือ ลอกเปลือกกันนะ กรอบกรอบเป็นไงครับ เจ็บปวดรวดร้าวนะครับ ภาพนี้สภาพนี้นี่คงจะไม่ถูกใจเด็ดพี่เขาหรอก <laughs> ตายกันแบบเรียบๆนะครับต้นนี้ยังไม่ได้ขุดนะอืมน่าจะมีภาคห้ามั้งที่ขุดอะ หรือภาคนี้ขุดก็ไม่รู้เนี่ยลองเลื่อนเลื่อนดูสิ อ้าวตอนนี้เรียบร้อยนะครับลงมาข้างล่าง นะครับลงมาข้างล่างแล้วแล้วก็เอาต้นนั้นอ่ะขุดอ๋อภาคนี้ขุดมาเลยนี่อืมภาคสี่แสดงว่าภาคห้าไม่มีภาคห้าน่าจะเป็นภาคนี้เดี๋ยวผมลองกดดูในคอมอีกทีหนึ่ง ตายไปแล้ว นะครับอย่าไปลีลาดูมันมากเลยนี่มาดูต้นนี้กันมาลุ้นต้นนี้กันดีกว่า อืม ยังไปไม่ถึงอีกไป อืมมาเท้าความเดิมอีก <laughs> แม่มาปลูกในกระถางรางซะด้วยนะ <laughs> ที่ล้างกระถางรางซะด้วยนะโอ้โห เดี๋ยวรู้เรื่องเดี๋ยวรู้เรื่อง <laughs> ไม่รู้จะมีภาคห้าอยู่ในคอมหรือเปล่าถ้ามีภาคห้าภาคนี้ก็น่าจะเป็นภาคที่ห้าไปเดี๋ยวผมหาไปลื้อเดี๋ยวไปลื้อก่อนถ้าไม่เจอถ้าไม่เจอก็ภาคนี้เป็นภาคห้าเลยก็แล้วกัน นี่เพิ่งจะขุดมานะนะครับกำลังยิ้มยิ้มจะรอดไม่รอดเดี๋ยวไปดูกันครับเดี๋ยวไปดูกัน วันที่ยี่สิบสอง เดือนสี่ปีสองพันยี่สิบสาม พาเพื่อนๆมาดูต้นหมากนะ นะครับต้นใหญ่ก็ <coughs> ต้นใหญ่ก็เคยให้เพื่อนๆได้ ชมไปแล้ว นะครับส่วนอีกต้นหนึ่งก็ ตอนนี้ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละสังขารแบบ จัดเต็ม นะครับในสองต้น <coughs> ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง ตายกันเห็นเห็น นะครับสองต้นเลยใหม่ เจ็บปวดรวดร้าว เจ็บปวดรวดร้าวนะ ตายกันให้เห็นเห็นแหม่ เสียดาย <coughs> สร้างมาตั้งนาน แม่ อ่ะเดี๋ยวผมจะชุบชีวิตมันขึ้นมาใหม่กันแล้วกันนะครับยังไม่ทำตอนอวสาน เดี๋ยวผมจะชุบชีวิตขึ้นมาใหม่ เจ้าสองต้นนี้นะ สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนๆ Mega Bonsai วันนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับที่ว่าจะคุยให้กับเพื่อนๆได้ฟังวันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนแปดปีสองพันยี่สิบสาม นะครับก็ตอนแรกกะว่าจะนะครับตอนแรกกะว่าจะทำเอ่อ ทำต่อก็คือไม่ยอมนะครับไม่ยอมไม่ยอมแพ้นะครับแต่วันนี้ยอมแพ้ดีกว่าไม่เอาดีกว่าทำต้นอื่นดีกว่านะครับเพื่อนๆ <laughs> ที่ไม่มีจะวางไม้แล้วนะครับมันซ้อนๆกันโอ้โห นะที่ไม่มีจะวางไม้แล้วต้นไหนตายก็คือปล่อยตายเลยไม่ปลุกคืนชีพแล้ว นะก็ปล่อยปล่อยมันยอมแพ้แล้วนะครับก็คือ ต้นหมากขนาดใหญ่นะครับที่เราสร้างดินกันนะครับ ก็ยังตั้งตั้งโชว์อยู่นะครับยังตั้งโชว์อยู่สุดท้ายก็ยื้อชีวิตไม่ไม่ได้ไม่ได้ยื้อชีวิตหรอกครับถ้ายื้อชีวิตต้องมีการเอาถุงห่อถุงคลุม นะอันนี้ปล่อยธรรมชาติเลย นะครับ ปล่อยธรรมชาติเลย ก็คือ เป็นก็เลี้ยงตายก็เผาไปนะครับ แต่ตอนนี้คงจะไม่ได้เผา นะก็เก็บเก็บเอาไว้ดูเล่น เอาไว้ให้นกเกาะเล่นนะครับ เดี๋ยวทำกรงนกใหญ่ นะครับ ให้นกเกาะเล่นนี่ตอเทียนทะเลเห็นไหมครับนี่ไม่ใช่ตอเล็กๆนะตอเบลอเทอร์ <laughs> อันนี้ไปเอามาจากสวนครูจ้ำเขาโยนทิ้งก็เก็บเก็บมา เก็บเก็บมาให้รกบ้าน <laughs> แล้วก็ ทำคลิปตอนอวสานให้กับเพื่อนๆได้ชมเลยกันแล้วกันนะครับหมากขนาดใหญ่ นะครับ สร้างดิน นะครับนี่เขียงกับมือนะครับนี่ เขียงหนึ่งนี่เขียงกับมือนะครับเหงื่อท่วมเหงื่อแตก นะครับ เขียงหนึ่งนี่เขียงกับมือ กิ่งหนึ่งนี่เลี้ยงเลี้ยงกันเต็มเต็มนี่แล้วช่วงจังหวะเลี้ยงต้นแล้วเขียงสองนี่ดูครับโอ้โห เป็นไงครับอือหือ <laughs> คือเลี้ยงกันมาหลายปีนะครับซึ่งสรุปให้กับเพื่อนๆ ฟัง ไปแล้วนะครับจนวันนี้นะครับเอามาให้ ให้กับเพื่อนๆดูเป็นคลิปตอนอวสานนะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนแปดนะครับรวมๆแล้วทั้งหมด กี่ปีนะครับก็ได้แจ้งให้กับเพื่อนๆได้ชมนะครับได้ชมในเบื้องต้นไปแล้วนะครับก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับแล้วก็เสียเวลาแต่สิ่งที่เราได้ก็คือประสบการณ์ซึ่ง ไม่อยากได้ประสบการณ์อันนี้นะ <laughs> นะครับเพราะว่าโอ้โห คือนั่งตากฝนก็มีนะครับนั่งตากแดดก็มีในการดัดลวดเข้ากิ่งอะไรต่างๆนะครับคือประสบการณ์อย่างนี้ไม่ไม่อยากได้ นะสุดท้ายเราก็ต้องปล่อยให้เขาละสังขารนะครับ ตายไปอย่างสมบูรณ์แบบนะเจ็บปวดรุดร้าว <laughs> นะครับก็เป็นตอนอวสานนะครับให้กับเพื่อนๆได้ชมนะครับสำหรับหมาก ขนาดใหญ่ สร้างดิน นะครับก็คงจะให้เห็นเพื่อนๆได้เห็นเหลือไว้เพียงเท่านี้และความทรงจำตลอดไป <laughs> ก็ขอขอบคุณที่เสียสละเวลารับชมก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยกันแล้วกันเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ